วัย O Go Social วันนี้พบกับช่วงห้องเรียนไวโอมารู้จักกับ Instagram หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า ไอ จี อีกหนึ่งโซเชียลมีเดียยอดฮิตที่อยากให้ผู้สูงวัยรู้จัก ช่วงแบบนี้ไม่โอนะเพื่อน รู้ไหมนั่งเสพข่าวทั้งวัน ยิ่งเป็นข่าวเศร้าสะเทือนใจแล้วล่ะก็ ผู้สูงวัยอาจเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าได้ ช่วงวัย O Go Social พบกับยูทูบเบอร์สายเกษตรที่หยิบเอาความรู้ในสิ่งที่ตัวเองรักมาถ่ายทอดผ่านโซเชียลมีเดียพร้อมไอเดีย ดี ไอ วาย เก๋ๆที่ดูแล้วทำตามได้ไม่ยาก พบทั้งหมดนี้ได้ในรายการ วัย O Go Social วันนี้ครับ ช่วงห้องเรียนไวโอ ห้องเรียนเทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับผู้สูงวัย ก่อนจะเข้าสู่วิชาเรียนขอแนะนำให้รู้จักกับนักเรียนไวโอประจำคลาสของเราในวันนี้ คนแรกชายหนุ่มหน้าตาดี รักการร้องเพลง แม้จะขึ้นเลขเจ็ดแล้ว แต่ยังดูสดชื่นแจ่มใส คุณลุงชูวัยเจ็ดสิบสามปี ส่วนคนนี้คุณครูศิลปะที่เพิ่งจะเกษียณมาหมาดๆลุกมาดเข้ม ครูเอกวัยหกสิบสองปี และสาวสวยหนึ่งเดียวของกลุ่มแม่บ้านสายคราฟต์อ่อนหวานนุ่มนวล แม่อ่อนวัยหกสิบสามปี และคุณครูประจำชั้น ครูเจี๊ยบผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีจากชมรมคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเพื่อผู้สูงวัย และวิชาที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้เป็นอีกหนึ่งโซเชียลมีเดียยอดนิยมที่ผู้สูงวัยอาจจะเคยได้ยินผ่านหูผ่านตามาบ้าง แต่ไม่เคยลองใช้งาน นั่นก็คือ Instagram หรือที่เรียกสั้นๆกันว่า ไอ จี นั่นเองครับ นักเรียนไวโอแต่ละท่านรู้จัก Instagram กันบ้างไหมครับ
ก็เคยถามลูกว่า ไอ จี มันคืออะไร ลูกก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของคนบางคนบางกลุ่มเขาใช้กันพ่ออย่าไปใช้เลย ลูกก็ไม่อยากให้ใช้ใช้ Facebook ใช้ ไลน์ ก็เยอะแล้ว แล้วตอนหลังก็มารู้ว่าอ๋อพวกดาราเขาใช้กันเขาทะเลาะกันทาง Instagram อะไร
แม่ ลุงชูรู้เรื่องวงการบันเทิงเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วครูเอกล่ะครับ รู้จัก Instagram ไหมครับ
ที่จริง ไอ จี ก็มีการซื้อขายซื้อสินค้ากันใน ไอ จี ส่วนใหญ่นะที่ที่เข้าใจ มีการติดตามกันใน ไอ จี ติดตามข่าวสารกัน เห็นบอกว่าอยากรู้มากก็ไปดูใน ไอ จี Instagram เอา เราก็เฉยๆเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้
ใช่แล้วครับ เดี๋ยวนี้วัยรุ่นส่วนใหญ่ก็มักจะซื้อของใน Instagram กันนะครับ แล้วแม่ออนรู้ไหมครับว่า ไอ จี หรือ Instagram มีไว้ทำอะไร
เขาจะบอกพวกดาราเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยตาม ไอ จี อยู่นะอู้คนนั้นแบบคนนั้นหล่อคนนี้ล่ำบึกอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะเห็นเขาพูดกันแต่เราก็ไม่เคยเข้าไปศึกษาดู
แล้วแม่ออนคิดอยากจะมี Instagram กับเขาบ้างไหมครับ
แม่ขายของอ่ะพอดีลูกค้าอยากจะขอเบอร์ติดต่อเราอ่ะเขาก็จะถามคำถามที่เราจะเจอประจำมี ไอ จี ไหมคะเราก็จะบอกว่าอืมป้าไม่ได้เล่น ไอ จี นะคะมีแต่ Facebook จริงๆลูกเขาก็เคยบอกไว้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเหมือนมันจะยุ่งยากสำหรับเราเราก็เลยเลือกที่จะไม่อยากจำเพิ่ม
จริงๆ การใช้ Instagram นั้นไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับ ไม่ได้มีแต่วัยรุ่นหรือดารา แต่ผู้สูงวัยก็เล่น Instagram ได้ แต่จะใช้งานอย่างไร มาเรียนรู้กับคุณครูเจี๊ยบไปพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีนักเรียนทุกคนวันนี้ห้องเรียนนี้เราจะไฮเทคขึ้นไปเรื่อยๆๆๆนะคะวันนี้ครูจะมาสอนวิชาวัยรุ่นวัยรุ่นจริงๆวัยรุ่นอย่างเรานะวัยรุ่นอย่างเราก็เล่นได้ว่างั้นเถอะวิชานี้ชื่อว่าวิชา ไอ จี หรือ Instagram ลุงชูเคยเคยเคยเล่นไหม
ไม่เคยครับ
<laughs> ไม่เคยค่ะ
ทุกคนสั่นหัวแม่เอกไม่เคยเลยโอ้โห
<laughs> ค่ะ
ไอ จี เป็นที่ให้โพสต์รูปโชว์รูปนั้นใครที่อยากโชว์รูปของตัวเองแล้วก็จะมีเครื่องมือให้ย้อมสีสวยๆสไตล์ ไอ จี คนก็มักจะถ่ายรูปแล้วก็ขึ้น ไอ จี กันเวลาสั่งกับข้าวมาปุ๊บทุกคนก็บอกว่าไงนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนนั่นแหละลง ไอ จี
Instagram หรือที่ใครๆเรียกกันว่า ไอ จี นั้นเป็นสังคมของคนในโลกออนไลน์ที่ทำให้สามารถรู้จักตัวตนของกันและกันผ่านรูปภาพและข้อความสั้นๆ โดยมีกติกาคือเราต้องเข้าไปติดตามคนคนนั้นถึงจะเห็นข้อมูลของเขาได้ครับ
แล้วเวลาที่เราสมัครเป็นสมาชิก ไอ จี แล้วเราไม่ได้ดู ไอ จี เฉพาะคนในประเทศไทยนะคะเราดูได้ทั่วโลกซึ่งของฝรั่งครูเจี๊ยบก็ตามอยู่อ่ะพูดคำว่าตามหมายความว่าไงเวลาคนเขาสมัคร ไอ จี มาก็ต้องมีชื่อเป็นของตัวเองถ้าครูเจี๊ยบอยากจะดูภาพ ไอ จี ของแม่ออนครูเจี๊ยบก็ต้องถามแม่ออนว่าใช้ชื่อใน ไอ จี ว่าอะไรจากนั้นครูเจี๊ยบก็ต้องค้นหาแล้วก็ไปติดตาม ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ลองเปิดมือถือของตัวเองขึ้นมาแล้วก็มองหาไอคอนนี้ค่ะเปิดมาปุ๊บหน้าตา ไอ จี ก็เป็นแบบนี้แล้วก็ภาพที่ขึ้นมานี้ก็ภาพของใครก็ไม่รู้แล้วแต่ถ้าอยากดู ไอ จี จากทั่วโลกให้แตะที่รูปแว่นขยายเริ่มมีหลากหลายไหมแล้วเราเราลองเลื่อนดูเลื่อนดูเลื่อนไปเรื่อยอันนี้คือมันปนกันหมดนะคะมันปนกันหมดมันเหมือนคละมาทีนี้อยากให้ทั้งสามท่านเนี่ยมาติดตามครูเจี๊ยบ ลองติดตามดูครูเจี๊ยบจะบอกว่าครูเจี๊ยบใช้ชื่ออะไรใน ไอ จี เนาะวิธีการทำอย่างไรเราจะติดตามคนที่เรารู้ชื่อ เราจะแตะเข้าไปที่ช่องค้นหานี้แล้วพิมพ์ K R U J I A P แล้วก็กดค้นหา เจอหน้าครูปุ๊บก็แตะที่หน้าครูหนึ่งครั้งก็จะเข้ามาในบ้านครูถ้าอยากจะตามครูก็กดปุ่มอะไรฮะ
ตาม
ปุ่มติดตามเป็นสีฟ้า แล้วปุ่มสีฟ้าก็จะเป็นติดตามแล้วหรือ following เพราะฉะนั้นพอครูโพสต์รูปอะไรขึ้นมาปุ๊บก็เป็นไงฮะทุกคนก็จะเห็นรูปครูผ่านทางหน้าบ้านอันนี้
ผู้สูงวัยหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า การมียอดผู้ติดตามมาก ๆ นั้น เป็นช่องทางในการทำการตลาด หรือโปรโมทสินค้า เพราะเมื่อลงภาพสินค้าก็จะมีคนเห็นเป็นจำนวนมาก นั่นเป็นเหตุผลที่ส่วนใหญ่ ดาราถึงได้ใช้ Instagram กันครับ
ถ้าเรามีรูปสวยๆเราอยากโพสต์ใน ไอ จี เหมือนที่คนอื่นเขาโพสต์เราจะทำอย่างไรอ่ะวิธีการทำมันเป็นงี้ค่ะทุกคนเห็นเครื่องหมายบวกด้านบนนี้ไหม
เห็นครับ
อ่าแตะเครื่องหมายบวกเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเลือกคำสั่งโพสต์คำสั่งแรกที่เป็นตารางตารางตารางเนาะเลือกพอเลือกปุ๊บคราวนี้มันจะเข้าไปในแกลเลอรี่ของเราเลือกมาหนึ่งภาพตามเราชอบเลยจากนั้นเมื่อได้รูปตามที่ต้องการแล้วเราก็กดปุ่ม next ถัดไปหรือลูกศร พอแตะเสร็จปุ๊บด้านล่างจะมีสีสไตล์ Instagram ให้ย้อมอันนี้คือสีย้อมนะก็ลองดูถ้าอันแรกซ้ายมือสุดเนี่ยก็จะเป็นภาพสีปกติของเราแล้วก็เราลองเอามือเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูมันก็จะมีสีย้อมแบบต่างๆกดปุ๊บจะย้อมสีข้างบนให้มีให้เลือกย้อมเยอะแยะจากนั้นก็แตะมุมบนด้านขวาอีกครั้งหนึ่งเพื่อหน้าถัดไป แล้วเขาบอกว่า เขียนแคปชั่นหน่อยอธิบายหน่อยซิว่าภาพนี้มันคือภาพอะไรนะแล้วเราก็พิมพ์คำอธิบายภาพของเราลงไปเนาะเดี๋ยวอธิบายต่อเล็กน้อยนะส่วนนี้ แล้วแต่เราเล่นถ้าเล่นแค่นี้แค่ชื่อแล้วแชร์เลยก็ได้แต่บางคนเนี่ยเขาอยากเพิ่ม location ว่าไอ้ภาพนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไหนอันนี้ก็จะลึกลงไปอีกสักนิดนึงเนาะสำหรับคนที่อยากจะค้าขายเนี่ยก็น่าจะเหมาะสมนะตรงนี้ที่จะใส่ข้อมูลเพิ่มมากกว่าชื่อภาพแต่ถ้าเราบอกมือใหม่หัดเล่น ไอ จี โอเคแค่ชื่อภาพก็พอแล้วเราก็กดแชร์ได้เลยนะกดแชร์ปุ๊บเขาก็จะ posting แชร์มันก็จะมาอยู่เนี่ยที่หน้า home หน้าแรกของเรา แต่ถ้าแบบที่สองบอกอุ้ยแล้วฉันมีหลายรูปฉันอยากโพสต์ทีเดียวเป็นซีรีส์ทำได้ไหมอันนี้ก็พอทำได้เนาะวิธีการทำเหมือนเดิมคือไปแตะที่เครื่องหมายบวกนะจากนั้นเนี่ยใต้รูปเดิมเนี่ยหรือเหนือเหนือแกลเลอรี่ของเราเนี่ยมันจะมีสี่เหลี่ยมซ้อนกันสองอัน อ่าแตะแตะที่สี่เหลี่ยมซ้อนกันสองอันนี้ครั้ง
มันมีคำว่าเลือกหลายรายการ
เลือกหลายรายการอ่าแตะ พอแตะเสร็จปุ๊บเบอร์หนึ่งเริ่มขึ้นที่ภาพเดิมถ้าเราเอาอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งก็คงไว้แต่เราไม่เอาเราก็แตะออกได้นะฮะแตะออกแตะออกไม่เอาไม่เลือกเบอร์นี้เลือกอันอื่นอ่าเราก็ลองลองเลือกดูอยากได้ภาพอื่นก็ก็ไถดูอันนี้เป็นซีรีส์หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะถ้าอยากยกเลิกภาพไหนก็แตะซ้ำที่ภาพนั้นเลขมันก็จะหลุดออกถ้าพอใจก็กดปุ่มมุมบนด้านขวาสีฟ้าเพื่อถัดไปอีกหน้าหนึ่ง คราวนี้จะย้อมสีไหม <laughs> นะจะย้อมสีไหมถ้าเราพอใจเราก็กดปุ่ม next ถัดไปแล้วเหมือนเดิมก็เป็นไงพิมพ์ชื่อพิมพ์ชื่อชุดอ่าอันนี้คุณเจ๊ก็บอกชุดดอกไม้ กดปุ่มโอเค พอใจก็กดปุ่มแชร์แล้วเดี๋ยวภาพเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นซีรีส์รวมกัน มากกว่าหนึ่งภาพ ลุงชูได้ไหมคะ
ได้ฮะแต่มันออกมารูปเดียวนะ
อ่าเดี๋ยวจะชี้เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกนี่ลุงชูบอกเห็นมันมีรูปเดียวครูโมแตะสิบรูปออกมารูปเดียวข้อสังเกตอยู่ด้านล่างนี้ เห็นเป็นจุดจุดจุดไหมมันไม่ได้มีแค่จุดเดียวเนาะงั้นครูโพสต์ไปทั้งหมดสี่รูปก็มีสี่จุดวิธีการดูคืออะไรเอานิ้วแตะกลางภาพแล้วไถไปทางซ้ายอ่ะภาพที่สองภาพที่สามภาพที่สี่งั้น Instagram โพสต์ภาพเป็นซีรีส์ก็ได้ เอาละลุงชูเริ่มคิดแล้วเอ๊ะ <laughs> นะ
สนุกละสนุกละ
ต่อ สนุกแล้วเดี๋ยวต่อไปในอนาคตลุงชูนี่แหละจะเป็นเน็ตไอดอล
โอ้
ลุงชูเปิด Instagram ครั้งแรกก็ลงรูปหล่อๆของตัวเองเลยนะครับแม่อย่างนี้ถ้ามีคนมาขอติดตามเป็นหมื่นๆคนจะทำยังไงดีล่ะครับเนี่ย
อยากให้คนติดตามจังเลยอ่ะ
ไหนครับชื่อ ไอ จี อะไรครับลุงชูเพื่อให้แฟนๆได้กดติดตาม
ชื่อไอจีลุงนะ
C H U U
E K I I Y R T I N U N G.
เดี๋ยวนะครับ ชื่อจะยาวไปไหนครับลุงชู แบบนี้ต้องหากระดาษปากกามาจดซะแล้วสิครับเนี่ย ยาวเกิน นอกจากลงรูปสวยๆแล้วนะครับ ใน Instagram ยังเป็นสังคมที่เปิดโอกาสให้คนได้เข้ามาพูดคุย โต้ตอบให้กำลังใจกัน คล้ายกับการแสดงความคิดเห็นกันใน Facebook เลยครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าจะอยู่ในโซเชียลมีเดียชนิดไหน ก็ยังคงต้องแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพนะครับ
ใต้ภาพครูเนี่ยมันจะมีรูปหัวใจ ถ้าบอกชอบภาพนี้ก็กดกดรูปหัวใจ รูปหัวใจมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดง แล้วมันก็จะขึ้นมาว่ามีคนมาชอบเนี่ย มากดไลค์เนี่ยหนึ่งคนแล้ว แต่ถ้าอยากจะแสดงความคิดเห็นนะ ดูตรงนี้มันก็จะมีเป็นเหมือนรูปคำพูดแตะปุ๊บมันก็จะคีย์บอร์ดเปิดแล้วก็บอกแสดงความคิดเห็นนะลอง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 พิมพ์ดูค่ะข้างล่างนี้เขาเรียกอีโมจิ ถ้าเราไม่อยากจะพูดอะไรเราก็เป็นไง กดพวกนี้แทนก็ได้ แสดงความรู้สึกด้วยอีโมจิ งั้นมันก็มีหลายช่องทางในการที่จะก็อะไรสื่อสารสู่คนอื่น อันนี้ก็เป็นอันหนึ่ง วัยรุ่นเขาเล่นได้ ทำไมเราจะเล่นไม่ได้ เย้ วัยอย่างเราเล่นได้ทุกสื่อ นะ เพราะมันไม่มีอะไรยากอย่างที่คิด แล้วมันก็สนุกอยู่ในวงของเรา ดีไม่ดีนะ ถ้าลุงชูโพสต์ปุ๊บมีคนติดตามรับรองลูกทึ่ง
ช่วงแบบนี้ไม่โอนะเพื่อน เตือนภัยโลกออนไลน์ไม่ให้สูงวัยตกเป็นเหยื่อ
โอ้มีแต่เรื่องเครียดเครียดเสพข่าวอย่างเงี้ย เสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าแน่แบบนี้ไม่โอนะเพื่อน เดี๋ยวนี้ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ ว่างก็หยิบมือถือขึ้นมาเล่นเนี่ยดูข่าวกันทั้งวันดูคลิปกันทั้งวันโดยเฉพาะคลิปที่สะเทือนใจข่าวร้ายแรงเนี่ยชอบทำให้เราหยุดดูยิ่งดูก็ยิ่งสะเทือนใจเหมือนรู้สึกว่าเป็นเรื่องของเราเอง พอดูมากๆเข้าก็รู้สึกหดหู่ไปเลยเพื่อนๆเคยเป็นอย่างนี้บ้างไหม
เมื่อสื่อเข้าถึงได้ง่ายและมีข่าวให้เสพตลอดเวลา ยิ่งสื่อบางแห่งนำเสนอข่าวที่มีแง่มุมดราม่ามากๆ ทำให้สังคมออนไลน์เกิดการถกเถียงและใช้ถ้อยคำรุนแรงต่างๆ อาจทำให้ผู้สูงวัยต้องเผชิญกับความเครียดที่มากขึ้นจากการรับฟังข่าวสาร โดยเฉพาะข่าวสารที่มีการกระตุ้นให้เกิดอารมณ์แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธ เศร้า หรือกังวล เมื่อต้องประสบกับภาวะอารมณ์เหล่านี้ซ้ำๆ อาจส่งผลกระทบทำให้เกิดปัญหาทางกายและทางใจได้ อย่างไม่รู้ตัวเลยนะครับ
ถ้าเราเฝ้าอยู่กับข่าวสารมากเกินไป จะทำให้ผู้สูงวัยเกิดภาวะย้ำคิดย้ำทำ มีแนวโน้มที่ทำให้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
เพราะสังคมไทยมีความเห็นอกเห็นใจมาแต่ไหนแต่ไร โดยเฉพาะการได้เห็นผู้อื่นเดือดร้อน ผู้สูงอายุหลายๆท่านมักจะเกิดอารมณ์ร่วม เช่น ร้องไห้ เสียใจ หรือบางรายถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยก็มี อยากติดตามสถานการณ์จนถึงที่สุด และข่าวสารก็มักจะนำเสนอวนเวียนซ้ำไปซ้ำมาทั้งวัน ทำให้ผู้สูงวัยจมอยู่กับข่าวสารมากเกินไปครับ
จะบอกให้นะ ข่าวสารบนโลกโซเชียลเนี่ยมันมีทั้งประโยชน์แล้วก็มีโทษ หลายๆข่าวทำให้เราเกิดความกังวลเกินกว่าเหตุ ส่งผลทำให้เราเกิดความเครียด การที่เราชอบอ่านข่าวก่อนเข้านอนทำให้เราเกิดนอนไม่หลับ เพราะว่ามีสิ่งที่ทำให้กระตุ้นประสาทเรามากเกินไป ถ้าปล่อยทิ้งไว้จะทำให้เราเป็นโรคนอนไม่หลับเรื้อรัง นี่แหละเป็นเหตุที่ทำให้เราเกิดโรคซึมเศร้า
อย่าดูถูกอาการนอนไม่หลับนะครับ อาการนอนไม่หลับเนี่ยส่งผลกระทบต่อระดับสารเคมีในสมอง ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคซึมเศร้า และการนอนไม่หลับในช่วงกลางคืน อาจทำให้เกิดความคิดในแง่ลบมากขึ้นก็ได้ครับ
อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้สูงวัยเกิดโรคซึมเศร้า คือการใช้โซเชียลทดแทนความรัก ตอนแรกก็แค่คิดอยากจะใช้โซเชียลแก้เหงา แต่ไปไปมามากลายเป็นเหงายิ่งกว่าเดิม รู้สึกโดดเดี่ยวจนกลายเป็นโรคซึมเศร้า ถึงแม้เทคโนโลยีจะทำให้เราเห็นกันผ่านหน้าจอ แต่ก็ไม่เท่ากับเราเห็นหน้าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ได้ใช้เวลาร่วมกันในครอบครัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฉันจะมาเตือนเพื่อนๆวันนี้คือให้ทุกคนเสพข่าวอย่างพอดี การเสพข่าวก็เหมือนเรากินอาหารห้าหมู่นั่นแหละ คือการแบ่งสัดส่วนให้เหมาะสม แบ่งไปดูเรื่องบันเทิงบ้าง ข่าวสารบ้าง ธรรมชาติบ้าง จะได้ไม่เป็นหนักที่ข่าวเกินไป ทำอารมณ์ให้ผ่อนคลายอยู่เสมอ พอรู้ว่าดูเรื่องสะเทือนใจมากเกินไป ให้เรียกสติกลับมา บอกตัวเองว่าให้ปล่อยวาง อย่าไปเครียด ลูกหลานที่บ้านเนี่ยช่วยกันดูด้วยนะ ถ้าสูงวัยบ้านเราเกิดอาการเครียด นิ่ง ไม่พูดไม่คุย ร้องไห้ ให้รีบเข้าไปพูดคุยด้วย ให้ถามเขาว่าเป็นอะไร รู้สึกยังไงมั่ง เพื่อสร้างความผ่อนคลายให้แก่ผู้สูงวัย ถ้าลูกหลานรู้ว่าผู้สูงวัยสภาพจิตใจเป็นยังไง จะได้ช่วยกันแก้ไขทัน อย่าปล่อยให้สุขภาพใจอ่อนแอ จนไปกระทบสุขภาพกาย เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ สู้ๆ
ช่วงไวโอ Go Social สูงวัยก็ใช้โซเชียลได้ ไม่ต้องแคร์อายุ วันนี้ไวโอ Go Social มาพร้อมกับยูทูบเบอร์สายเกษตร ที่ได้มาแบ่งปันความรู้เทคนิคเกี่ยวกับการทำเกษตรที่ดูแล้วนำกลับไปทำตามที่บ้านได้ง่ายๆ จากช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า ครูสวัสดิ์พาทำ ทำไปเรื่อย แม่จะทำอะไรบ้างแล้วจะทำเยอะขนาดไหน ตามไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อสวัสดิ์เจริญบุญครับ ทำ YouTube ช่องช่องเดียวชื่อว่าช่องครูสวัสดิ์พาทำแล้วก็มีคำพูดว่าทำไปเรื่อยนะครับ เข้าไปช่องครูเนี่ยจริงๆแล้วทำทุกอย่างนะตามที่ชีวิตประจำวันเราทำสิ่งที่เน้นหนักก็คือเน้นในเรื่องของการเกษตร ทำแล้วมันมีความสุขใจตรงที่ว่าเราดูแลเขาแล้วก็เห็นเขาเติบโตก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราชอบทำ
เมื่อได้ดอกแตงกวาตัวผู้มาแล้วเราก็จะฉีกกลีบดอกออกนะจะเห็นว่าเป็นเกสรตัวผู้ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วจากนั้น ผมก็จะนำเอาไม้ เพื่อมาเสียบเพื่อที่จะง่ายต่อการใส่เข้าไปในเกสรตัวเมียนะครับ
และนอกจากเรื่องของการเกษตรก็จะเป็นเรื่องเรื่องการซ่อมแซมนู่นซ่อมแซมนี่ภายในบ้านหรือว่าทำเอาเก็บของเล็กๆน้อยๆที่ไม่มีประโยชน์แล้วในบ้านเอามาใช้ให้ประโยชน์
ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ตู้อบที่ครูทำขึ้นมาเองเนี่ย
ทราบมาว่าครูสวัสดิ์ทำอาชีพรับราชการครูใช่ไหมครับ แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงหันมาเป็นยูทูบเบอร์ได้ล่ะครับ
จากสถานการณ์โควิดรอบแรกเลยที่มันเข้ามาในประเทศไทยเนาะช่วงนั้นใกล้เปิดเทอมพอดีเทอมเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดมันเปิดไม่ได้ล่ะอะไรจะเกิดขึ้นเราก็เลยต้องเตรียมตัวไว้ว่าเราจะต้องหาวิธีที่จะสอนออนไลน์หรือถ่ายทอดความรู้ผ่านสื่อช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับก็เป็นเป็นจุดเริ่มต้นทีนี้มหาวิทยาลัยเดียวที่เราจะเข้าไปเรียนรู้ก็คือมหาวิทยาลัย YouTube ก็เป็นเป็นเครื่องมือที่เราจะค้นคว้าหาความรู้ได้ ง่ายที่สุดพอเข้าไปเนี่ยมันเหมือนกับเห็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่ YouTube เขาส่งให้เราดูอ่ะก็รู้สึกว่าอ่ะเรื่องนี้เราก็ทำได้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเกษตรนะเนาะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคำว่ายูทูบเบอร์เนี่ยครูไม่รู้จักเลยนะแต่พอมาถึงยุคหนึ่งที่ที่ตัวเองเข้ามาทำเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าอ๋ออย่างนี้เหรอที่เรียกว่ายูทูบเบอร์คือเป็นเขาเรียกว่าผู้ทำ YouTube อ่ะก็เพิ่งจะรู้จักกับคำนี้ตรงนี้นะครับ
ครูจะพาไปทำอุปกรณ์การให้ปุ๋ยจากเวนจูรี่ตัวนี้ครับ
ทำในทุกขั้นตอนตั้งแต่วางสคริปต์เขียนบทเตรียมอุปกรณ์ถ่ายทำตัดต่อโพสต์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ทำเองทั้งหมดก็ได้เรียนรู้ถึงเรื่องของการถ่ายวิดีโอการตัดต่อการเล่าเรื่องการลำดับความคิดเนี่ยนะครับแต่สุดท้ายอะไรที่ยากรู้ไหม การออกกล้องทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยพูดต่อหน้าเด็กพูดต่อหน้าชุมชนพูดต่อหน้าสาธารณะก็เยอะแล้วแต่พอมาพูดคนเดียวอ่ะพูดออกกล้องอ่ะ โอ้โหมันเป็นเรื่องยากนะความรู้สึกผมรู้สึกว่าเราพูดอะไรกับใครเนี่ยใครฟังเราอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นี่เป็นความรู้สึกนะพอพอเราทำไปสักพักนึงมันทลายตรงนี้ออกไปได้ก็ไม่มีความรู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่ขวางกั้นเราละ
จนมาถึงวันนี้ที่ครูสวัสดิ์ก็ทำคลิปไปแล้วกว่า สามร้อย คลิปเชียวล่ะครับ เอาไอเดียจากไหนมาทำคลิปเยอะแยะขนาดนี้ครับครู
ก่อนจะทำคลิปจะคำนึงถึงคนดูเป็นหลักว่าเขาได้ประโยชน์อะไรนี่คือนี่คือหลักๆเลยเพราะจริงๆทุกคลิปของครูนะมันจะให้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะยกตัวอย่างคลิปเรื่องของการทำกระบะปลูกโดยใช้ยืนปลูกอ่ะอันนี้คือคลิปแรกเลยที่ครูทำ
ครับตอนนี้ก็ประกอบไว้เป็นรูปร่างและขึ้นโครงเป็นรูปร่างก็มา ใช้ค้อนตอกให้ทุกส่วน แน่นกระชับนะครับ
ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราทำอะไรพอไม่ไม่ใช่เรื่องกินข้าวไม่ใช่เรื่องอาบน้ำไม่ใช่เรื่องรดต้นไม้เอาเรื่องที่มันทำนอกจากนั้นน่ะเราทำอะไรเราก็ถ่ายเก็บเอาไว้เราจะรู้สึกว่าเราเหมือนมีทรัพยากรอยู่เฮ้ยถ้าเราถ่ายเรื่องนี้เก็บเอาไว้เนี่ยเราจะเริ่มต้นยังไงอันเนี้ยจะเริ่มจะเริ่มเป็นแผนและจะเริ่มเป็นคอนเทนต์แล้วยกตัวอย่างเช่นเรามีปัญหาว่าเราไม่มีที่วางที่โทรศัพท์ขณะชาร์จเราก็เออเนี่ยมันน่าจะเอามาทำได้ก็นี่คือนี่คือคอนเทนต์มันก็เกิดนะชีวิตประจำวันเราตรงนั้นนะครับมันจะเริ่มยังไงเราจะให้ความรู้ยังไงและจะสรุปจบยังไงเนี่ยเอาสามหัวข้อแค่นี้มาทำให้หนึ่งคลิปสมบูรณ์
อืมกรอบ กรอบมากแล้วก็ยังมีกลิ่นยางของแตงกวา
นอกจากคลิปเกี่ยวกับการเกษตรที่ผู้ชมส่วนใหญ่ติดตามจากช่องของครูสวัสดิ์แล้ว ยังมีคลิปประดิษฐ์ของ ดี ไอ วาย ต่างๆ รวมถึงคลิปวิธีแก้ไขสารพัดปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันอีกด้วย มาบอกต่อกันแบบไม่มีกั๊กเลยล่ะครับ ผู้ติดตามต่างก็ได้ความรู้ได้ไอเดียดีๆ กลับไปใช้งานที่บ้านตัวเองได้อีกด้วย เห็นครูสวัสดิ์ทำคลิปออกมาหลากหลายขนาดนี้ ผู้ชมสูงวัยทั้งบ้านที่อยากเป็นยูทูบเบอร์บ้าง ก็เริ่มจะปาดเหงื่อแล้วสิครับ หลายคนไม่รู้ว่าตัวเองควรทำคลิปแบบไหนดี ครูสวัสดิ์มีคำแนะนำให้ไหมครับ
เออประการแรกเลยคือทำในสิ่งที่เรารู้เรารู้เรื่องอะไรเราทำเรื่องนั้นแล้วก็ต้องคำนึงถึงประโยชน์ของคนดูด้วยคุณเชื่อเถอะว่าสิ่งที่คุณทำให้เกิดประโยชน์กับคนดูเนี่ยมันก็ต้องมีคนที่เข้ามาอยากรู้อยากดูไม่ว่าเรื่องจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ดังนั้นทำเรื่องอะไรก็ได้แล้วก็ YouTube นั่นแหละเขาจะบอกเองว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันน่าสนใจไหมและคุณจะต้องพัฒนาตรงจุดไหนของสิ่งที่คุณทำคนกลุ่มนี้อยากรู้เรื่องนี้หรือชอบดูเรื่องนี้เขาก็ดูคนกลุ่มนี้อยากดูเรื่องนี้เขาก็ดูทำไปเถอะครับมันมีคนดูแล้วก็มีคนที่ชื่นชอบสิ่งที่เราทำแน่นอนครับ
สุดท้ายนี้อยากให้ครูสวัสดิ์ช่วยให้กำลังใจกับผู้สูงวัยที่อยากลองมาเป็นยูทูบเบอร์แบบครูสวัสดิ์ดูบ้างครับ
การทำ YouTube เนี่ยนะครับครูว่ามันมีประโยชน์นะเพื่อนหลายๆคนบอกว่าดูครูมีความสุขเนาะเอาจริงๆนะคือใบหน้าเราเนี่ยมันมันบอกถึงความสุขได้เลยคุณเชื่อไหมครับว่าเราดูแลแตงกวาเนี่ยเช้าขึ้นมาเรามาดูเนี่ยความสุขมันเกิดตรงไหนรู้ไหมวันหนึ่งแตงกวางอกขึ้นมาสามนิ้วสี่นิ้ววันหนึ่งสูงท่วมหัวเราจนเขาออกดอกจนเขาให้ผลเอ่อครูคิดว่ามันเป็นเรื่องของการพัฒนาสมองมันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ต่อเนื่องที่ไม่รู้จบคนอีกหลายคนครับครูเชื่อว่ายังมีพลังยังมีความคิดที่จะทำนู่นทำนี่แต่ว่ายังไม่รู้จะทำอะไรอย่าคิดว่าตรงนี้เป็นอาชีพเลยนะคิดเอาว่าทำแล้วเรามีความสุขกับการทำไหมให้ได้ลงมือทำเถอะมันจะได้เกิดการพัฒนาถ้าไม่ได้ทำมันไม่พัฒนาครับทำแล้วมันเกิดความสุขอันนี้เป็นเป็นจุดหมายสำคัญเลย